สุขสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เกียงสาวลาวพามาเบิ่งต้นหมากสีดา หรือว่าต้นฝรั่ง ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ใส่กระถางพี่น้อง ว่าสิได้กินบ่ เอ้า เสียงหยัง จะลูกแมว พามาเก็บอันหมากแก้วมังกร เบิ่งนั่นน่ะพี่น้อง แก้วมังกร พามาเก็บพี่น้อง สุกแล้ว มดมันเจาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย เหลื่อมตาบ่พี่น้อง สองหมาก มีสี่หมาก ห้าหมากพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้างบนน่ะ มีสองลูกว่ะ สิเอาแนวใด เห็นบ่ ลูกข้างในนั่นน่ะ งามเลย สิเอาแนวใดวะ <laughs> มีปัญญาเอาสั้นๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อยู่เทิงหลังคา ไปเก็บกันพี่น้องบัดนี้ มาตัดกันพี่น้อง หลังจากปีนเอาตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว จั่งสิตัด ตัดเป็นกิ่งเลย จั่งสิดึงเอา ตัดบ่ขาดดอก มันตก มันมืดจักหน่อยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง งามบ่ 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 ว่าซั่น เบิ่ง เบิ่ง ตัวนี้มดแคะเพิ่น อันพวกนี้แคะ มดแคะ อันนี้ ลูกนี้งามงาม เบิ่งพี่น้อง ปลูกเองกินเอง หวานได้พี่น้อง หวานหวาน คันมีดินหลายๆ ก็สิคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ โอ้ แก้วมังกร ลูกใหญ่ๆ ไร้สารพิษเด้อพี่น้อง มดมันก็กิน นี่จ้ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้อง กดติดตามให้แน่จ้า มาโชว์พี่น้อง แก้วมังกรรอบสามเลยพี่น้อง รอบสามเด้อ รอบสาม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง โอนโตนเนาะ รอบนั้นได้เจ็ดลูกพี่น้อง รอบนี้ได้แค่ห้า แต่ว่ายังบานอยู่หลายอยู่ ตัวบานตัวตูมมันยังหลายอยู่ สามสี่ลูกพี่น้องจ้า ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า บ๊ายบาย สบายดี